ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 23 วัดโคกโหนด ภายใต้การบริหารงานของนางสาวอรนุช วงศ์สวัสดิ์โสต ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 23 วัดโคกโหนด วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน อันเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน องค์ประกอบที่ 1 การประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ด้านที่ 1 ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสู่มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยวิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา สอดคล้องกับสาระความต้องการของชาติ ท้องถิ่น และเน้นผู้เรียน เรียนดี มีความสุข ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ PLC มี Best Practice และกระบวนการวิจัย สร้างสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูเป็นรายบุคคล มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผนการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาเป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารของโรงเรียนออกเป็น 4 กลุ่มงาน บริหารงานตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี บริหารงานแบบมีส่วนร่วมในลักษณะของการร่วมตัดสินใจ ได้แก่คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายและชุมชน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมในสถานศึกษา เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ กิจกรรมเดย์แคมป์ เป็นต้น ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูเริ่มพัฒนานวัตกรรม เทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการเรียนการสอน โดยเฉพาะนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการพัฒนาการสร้าง และนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ มีการจัดระบบการให้บริการ ระบบความปลอดภัยในโรงเรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ สมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและภาษาอังกฤษ เพื่อให้มีความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะ นวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองมาใช้ในการแก้ปัญหา พัฒนาการบริหารงานในสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพ เรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 23 วัดโคกโหนด มีวัตถุประสงค์เพื่อครูได้รับการพัฒนารูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน ครูสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสถานศึกษามีนวัตกรรมการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 1 รูปแบบ วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการพัฒนา 2. สร้างรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครู 3. ทดลองใช้รูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 4. ประเมินรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 5. ได้รูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 6. รายงานผลรูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครูด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผลการดำเนินงาน การพัฒนารูปแบบการบริหารเพื่อส่งเสริมสมรรถนะครู ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 23 วัดโคกโหนด ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง กระตุ้นให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดการเรียนรู้ตามแนวปฏิรูปการเรียนรู้ สามารถสร้างสื่อ นวัตกรรมที่เหมาะสมกับผู้เรียน ผู้เกี่ยวข้องมีความตระหนักและมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน พัฒนาส่งเสริมให้นักเรียนของสถานศึกษา มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามจุดเน้น 4 มุ่ง 5 เสริม 6 เพิ่ม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 2 องค์ประกอบที่ 3 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมาย จุดเน้นที่ 1 มุ่งปลูกฝังความรักสถาบันหลักของชาติ จัดทำและขับเคลื่อนโครงการ กิจกรรม เพื่อจัดการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แนวทางพระราชดำริสู่การปฏิบัติ เช่น ดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการเด็กดีศรีไทยรัฐ กิจกรรมธนาคารโรงเรียน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมรวมใจภักดิ์ เรารักกรมสมเด็จพระเทพ จุดเน้นที่ 2 มุ่งเตรียมความพร้อมเด็กปฐมวัย ขับเคลื่อนโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย โครงการพัฒนาปฐมวัยให้มีพัฒนาการสมวัย กิจกรรมเดย์แคมป์ ส่งเสริมให้สถานศึกษาได้รับคัดเลือกให้เป็นห้องเรียนคุณภาพระดับปฐมวัย ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ของเครือข่ายพัฒนาคุณภาพควนขนุนหานโพธิ์ จุดเน้นที่ 3 พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จุดเน้นที่ 4 มุ่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โครงการครูหนึ่งคนหนึ่งนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan และได้รับการพัฒนาสมรรถนะด้านภาษาอังกฤษ พัฒนาสมรรถนะด้านทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล จุดเน้นที่ 5 ส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา สถานศึกษาร่วมจัดทำแผนเผชิญเหตุ จัดระบบความปลอดภัยของนักเรียน ขับเคลื่อนโครงการสื่อมวลชน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนทุกคน ในเรื่องภัยคุกคามรูปแบบใหม่ทุกรูปแบบครบทั้ง 9 ภัย และรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยี เพื่อป้องกันภัยไซเบอร์สำหรับการดำเนินชีวิตวิถีใหม่และวิถีถัดไป จุดเน้นที่ 6 ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูผลิต ใช้สื่อ OBEC Content Center ของสพฐ จัดทำคลังสื่อเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime นิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ และการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จุดเน้นที่ 7 ส่งเสริมพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สถานศึกษาจัดกิจกรรมด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม มีจิตอาสา ทำดีด้วยหัวใจ ขับเคลื่อนกิจกรรมโฮมรูม 10 นาทีก่อนเข้าเรียนทุกวัน สนับสนุนส่งเสริมการจัดกิจกรรมตามศักยภาพและความต้องการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จุดเน้นที่ 8 ส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คัดกรองนักเรียน และจัดทำแผน IEP เพื่อของงบประมาณสื่อสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ไปยังศูนย์การศึกษาพิเศษ จุดเน้นที่ 9 ส่งเสริมการสร้างและใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้และการบริหาร ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ผลิตสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัล เป็นเครื่องมือจัดการเรียนรู้ และนำเข้าสู่ระบบ OBEC Content Center และเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ จุดเน้นที่ 10 เพิ่มทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ส่งเสริมการดำเนินโครงการรู้รักภาษาไทย โครงการสื่อมวลชนศึกษา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โครงการส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ กิจกรรมคิดเลขเร็วโดยใช้ GSP กิจกรรมซูโดกุ กิจกรรมเกมต่อเลขคำนวณ จุดเน้นที่ 11 เพิ่มทักษะอาชีพและขีดความสามารถในการแข่งขัน ขับเคลื่อนโครงการสืบสานงานศิลป์ถิ่นโนรา โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 จุดเน้นที่ 12 เพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้วยระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ขับเคลื่อนโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมการเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นที่ 13 เพิ่มความเข้มแข็งระบบการนิเทศและการประกันคุณภาพ ขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อเข้ารับการคัดเลือกสถานศึกษามีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หรือนวัตกรรมที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ เพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปี 2566 จุดเน้นที่ 14 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา เผยแพร่ระบบบริหารจัดการเขตพื้นที่สู่ความเป็นเลิศ โดย Happiness Model ให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งเสริมการบริหารจัดการโดยกำหนดจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สพป. พัทลุงเขต 2 4 มุ่ง 5 เสริม 6 เพิ่ม จุดเน้นที่ 15 เพิ่มความสุขให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์ กิจกรรมเดย์แคมป์ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ เข้าร่วมกิจกรรมพฤหัสเช้าข่าว สพฐ และ ผอ.เขตพบเพื่อนครู รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ 1. โล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 2. เกียรติบัตรโรงเรียนผ่านการประเมิน อย.น้อยพลัสระดับประเทศ 3. เกียรติบัตรยอดเยี่ยมระดับประเทศ กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice นำเสนอผลงานตามโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 4. รางวัลชนะเลิศการประกวดแข่งขันฉีกตัดปะปฐมวัยระดับเขตพื้นที่ 5. รางวัลชนะเลิศการประกวดแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูงระดับเขตพื้นที่ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ค่ะ